อืมต้นมะม่วงเด้อพ่อแม่พี่น้องถ่ายมาปั๊บก็เห็นปั๊บเลยได้อนี่นะมะม่วงพ่อแม่พี่น้องมะม่วงน้อย มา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 กินนำกันปลาแดก
เอ้ยกินส้มบักม่วงก่อนพี่น้องเอ้ยอยากกินส้มบักม่วง
บ่ยับลงในเห็นมันบ่อยากเห็นมะม่วง มันอยากสูงโพดบ่มันบ่เห็นจานมะม่วงจานเพิ่นก็บ่เห็นแหละ
ยับไปให้เด้ คือว่าดักจับเก่าคือว่าพี่สุมีต่ำบ่ะ
อืมต้นน้ำปลาแดกพ่อแม่พี่น้องเออ good นี่น้ำปลาแดกนี่
ใส่เผ็ดหลายปะเนี่ยกินได้บ่
คุยมะม่วง บ่ได้เผ็ดนะ
แม่นเจ้าแต่ข่อยนี่ติแต่มันสิเผ็ด
อ่าตัวแซ่บๆพ่อแม่พี่น้องมาตรการคิดยากน้ำลายแตกจวกๆเมื่อนี้เฮ็ดส้มกินก่อนว่ะ
กระป๋ออันนี้บ่แม่นหยังได้เฉพาะน้ำปลาแดกซื่อๆ
<laughs> เห็นบ่เห็นบ่
กินเด้อนะ
ก็ได้บ่อ่ะมาเด้อญาติพี่น้อง
เอา
เอฟ ซี
กินบักม่วง
อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไสก็แล้วแต่เนาะมากินน้ำตาลน้ำยายน้ำปานลุงลูกหลาน
กินบักม่วงหน่อยเด้อนาง
อืมนางผู้อยู่นิวยอร์กก็บอก <laughs> จักนางหยัง
นางนางนางคู่คนหั่น
อืมมาเด้อมาเด้อลูกหลานเด้อ
ลูกหลานคู่คู่หมู่คู่นี่แหละ
อืมอืมอืมมันน้อยอืมอืม
จะกินส้มอากาศร้อนมาหน่อยหนึ่ง
ในเฮือนซื้อเมี่ยนตลอดม่วงพ่อแม่พี่น้อง
บักม่วงใหญ่นี่ส้มส้มบ่แซ่บ
นะ
น้อยๆส้มแซ่บมันบ่กรอบม่วงดนนะ
อืม
ว้ายช่วงนอนม่วงใหญ่ก็ส้มส้ม
อืม น้องว่าว่าส้ม <laughs> อืม
ผ่านเปลือกม่วงใหญ่ซื้อมาดิบๆอยู่มันปลาดนได้บ่สิเด้อบ่ดิบเด้อเหิม
ขน้อยเห็นนั่น เอฟ ซี เพิ่นกินทางเมืองไทยเมืองลาวโอ้ยกินส้มขึ้นยากนำเห็นเขาหอบไปซื้อมะม่วงมากินทันทีเลย <laughs> เอฟ ซี ก็เป็นคือขน้อยอยู่บ่เห็นหมู่กินหยังก็ยากโลดนะ
ผ่านเปลือกม่วงน้อย
อืม
มันเขาเจ้ามานี่หน่วยใหญ่เนาะ
อืม
นั่นก็ยังมีแกน
อืมก็จะบอกว่าหน่วยใหญ่มีแก่น
เนี่ยเขาแกนนะ
อืม อืม มีแฮง
แจ่วกับเผ็ดโพด
อยากกินส้มปานพ่อลูกงอน <laughs> อืมคำโตๆให้พ่อแม่พี่น้องดูก่อนอืม อืม
กินคีโดอันนั้นน่ะ
อืม
กินหน่วยใหญ่ไม่เฮิง สมคือกัน
อืม โอ้ ส้ม
ช่วงนอนเด้อ
อืม อืม มักกินส้มเลยขะน้อยเนี่ยอยู่บ้านคือกันก็มักกิน เอาแจ่วปลาแดกใส่แล้วก็ น้ำตาลใส่พริกใส่
จะน้อยก็กินส้มมักพีดเขาติ
อืมต่อ มักพริกก็กินส้มแซ่บได้พ่อแม่พี่น้องเนาะ กำลังมันเหิมๆมันน่ะมันก็ส้มได้
จะน้อยก็ได้กินเนี่ยมันกำลัง ติดอยู่นะ
อืม
คนน้อยกินยัน ตอนต้นอยู่ในนี้มันบ่ทันคน คุมื้อคุมื้อไปนั่งกินจน ประตูมันมีการแล้วว่า มันกินได้เนาะแล้วมันสมกันแล้วว่า ข้อยมักว่ะ มันสุกกูจั่งสิมาเก็บแล้วว่ะ <laughs>
ตัวชีวิตเราไปเฮือนเฒ่าเลยเดี๋ยวนี้พ่อแม่พี่น้องคนอเมริกาดีดีเพิ่นก็ดีนำเฮา มักกินอาหารเฮาเด้ เป็นข้าวปุ้นบ่เป็นข้าวผัดข้าวหยัง แซ่บแล้วว่ะสู่เฮ็ดกินแซ่บแล้วว่ะ คิดเบิ่งไปอยู่พุ่นก็ยัง มานำมาเรือนไว้เนาะเฮาเฮ็ดให้ลาวเทื่อหนึ่งเด้เนาะเฮาไปส่งบนมื้อน่ะ
เฮ็ดให้คาโล
อืม
คาโลให้เรา
อืม
เราอยาก เดี๋ยวนี้ไปเฮือนเฒ่าแล้วบ่ได้ไปยามแล้วเพราะว่าเพิ่น
บ่ได้ไปยามโดนนะเจ้าว่าเราพออยู่ดีมีแรงเจ้าเพิ่นไปแล้วก็บ่จักละ คนเฮาเฒ่าแก่มาแล้วโอ้ยคิด
ลูกชายเพิ่นบ่พาเขาไปบ่กล้าเข้าบ้านมันหมอเขาบ่ให้เข้าอืมส้ม
ส้มพ่อแม่พี่น้องมีแฮงยาวๆแจ่วนี่เฮ็ดไว้ตลอดได้พ่อแม่พี่น้องแจ่วส้มมะม่วงก็ซื้อมาไว้ตลอด
ว้าส้มแห้ง
อืม
มันหน่วยใหญ่มันเลยส้มหลายคันน้อยๆมันสิบ่ส้มหลายเด้
อืม
เอาข้าวแตนมากินบ่เผ็ด <laughs> เผ็ดทั้งจันซื้อข้าวแตนให้แม่ มากินก่อน
อืม
กินข้าวแตนก่อนข้าวแตนว่ะเผ็ดตอนนี้ได้ไปกินการมื้อนี้
อืม
ก็พอกินอยู่ของแม่ป้าเราขายเลย
ไปตลาดติดแล้วกินเนี่ยเนาะกินส้มปลาน้อยซื้อปลาซิวมาเฮ็ดส้มคิดอยาก
เอาละ <coughs>
แนวมักเด้มักได้ส้มปลาน้อยเนี่ยมักกินตั้งแต่ใด
กินจังเบาอันนั้นน่ะแซ่บเขานี่ก็แซ่บ
อืม
มันส้มหลายแล้วมากินของหวานใส่ถุงห้าดอลนะขาย
ว่า
อืมเผ็ดโพดแจ่วนั่นแจ่วพริกหลายโพด
อืม
แจ่วอยู่มันเผ็ดมีแห้งกินเบิดหน่วยหนึ่งเลย
โอ้
กินได้พอละมันจุดอ่ะ
พอละ กิบนี่พอละ
จนมันจุดไปการมันระบาด
โอ้จะลัดขน้อยมื้อนี้มืดฝนเบิดมือพ่อแม่พี่น้องฝนตกตกแล้วตกแล้วก็เซาตกแล้วก็เซามืดกึบอยู่เดี๋ยวนี้
เป็นแดดมุกเท่า
อืม คำโตๆอีกก่อน อืม อืมสม
กินข้าวแตน
อืมกินจะคำนะ
แบ่งได้แบ่งดี เรียนมิตรคัก
ข้าวนึ่งเฮ็ดเป็นเปียงตากแดดแล้วก็ไปทอด
เขามีปลอมด้วยเหรอเฮ็ด พอดีบ่สมแม่นบ่นั่นบ้านเขาพอดี เราเฮ็ดบ้านพอดี บ่หวานหลายพอดี ก็ใส่น้ำอ้อยติบ่ อ้าว หวานพอดีแซ่บ ไปกินกันมื้อเช้าพอดีเลย ขอบใจเด้อนางจันเด้อ ยายขอบใจเด้อหล่ะเอ้ย เขามาแล้วมีแต่ผู้ลูกหลานซื้อนั่นซื้อนี่ให้กิน <laughs> เขาเหรอ ต้มขนมกันนะไปแน่เขาก็ซื้อกินแจกจ่ายละ ทำบุญเขาก็ละ ดีเล็กหน่อยจักความเนาะ
อืมตก อิ่มสมมัน
เออ
ฮะคุณเครื่องอืมเอา อืม
จักนาทีแล้วเว้ย
สิบสอง
แซ่บดีเนาะ
อืม
กรอบดี จะแม่นได้เฮ็ดงามนี่นะ งามงาม กรอบกรอบเอ้าคือขาดเห็ดค่ะถ้าเห็ดก็เป็นอยู่ค่ะคือขาดเห็ด
อ้าวจะค่ะอืมบ่ได้เฮ็ดยากนะ
ขาดหนึ่งเขา
เข้ามาก็ เฮ็ดเป็นเปียงแล้วก็ตากแดดมันแห้งก็มาทอด
เขาแห้งเขาก็มี คือข้ามันไปเวรแล้วมันเฮียงกันเลย เรียนมิดนะ
อืม
เอ้ยเรียนคักเรียนแหน่นี่ ตอนก็ก็มิดไม่เรียนกันนะ
เห็นเจ้าอยากใส่น้ำอ้อยก็ต้มน้ำอ้อยมัน ยอดใส่
อันนี้มันได้ใช้ในเขาแล้วรับไปบีค่ะ
อืม
บัดอัน ย่าข่อยเราเฮ็ดอัน เขาอันนั้นบัด เขาวัดอ่ะ เราเฮ็ดอันขนมอัน พนาได้เถา มันหยอดน้ำอ้อยหยอดเฮ็ดโด่งน้ำอ้อย
โอ้แจ่วก็แซ่บๆพ่อแม่พี่น้องโอ้
เอาอยู่บ่
พอพอละ แจ่วในเฮือนนี่เฮ็ดไว้ตลอดเลยแจ่วกินส้มน่ะ มะม่วงก็ซื้อมาทุกทิศ
พอแล้ว
ต้องกินต้องการกินยามใดกินได้ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมง เรื่องส้มเนี่ย
เกือบเป็นช่องเกือบช่องหน่วย
อืม
หน่วยหนึ่งกับครึ่ง
นะบายลูกบายหลานซะ บายรุ่นโอโสเพิ่นผู้เพิ่นนั่งเบิ่งก็มีได้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมาแต่ลาแต่การ
อ้าวขอบมุกขอบใจเด้อพี่น้องทั้งหลาย
อืม
เอฟซีอยู่ไกลอยู่ไกล ให้โชคให้มานเด้อพี่น้องเด้อให้ร่ำให้รวย สุขภาพแข็งแรงตลอดปีตลอดไป สบายดี